ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits กันนะครับก็ตอนนี้ผมก็อยู่ ID รักผมนั่นเองนะครับไม่ใช่ดิอยู่ที่ผมฟาร์มตอนนั้นนะครับก็คือ EP ที่3มั้งจำไม่ได้นะครับคือตอนนี้ก็ประมาณ EP 4นะซึ่งผมก็ไม่ได้อัดคลิปมานานมากเลยนะครับซึ่ง ทำไมผมไม่ได้อัดคลิปนะครับผมมานั่งฟาร์มนะครับมาถึงเวล700นะครับก็เลยก็ตอนนี้เขาก็ นั่นแหละครับนะก็ประมาณนั้นเลย ครับผมก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับซึ่งผมก็เอาเวลาที่ไปฟาร์มแล้วกันนะแต่ว่าลงคลิปเอาผมไม่ลงคลิปนะเพราะว่า วันจันทร์เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเพราะว่าคนมีคนอยู่บ้านไงผมว่า วันศุกร์ผมไม่มีใครอยู่บ้านเนาะผมก็ได้อยู่คนเดียวไง ใช่ครับผมก็ นั่นแหละ นะครับนั่นแหละ ผมลงคลิปอะไรอัดคลิปอัดเสียงได้ไงแต่ว่าถ้าผมมีเสียงไม่ได้เนี่ยก็นั่นนะครับก็ตอนนี้ก็โรงงานทำการเปิดนะครับ ผมก็ไปตีคนเดียวโซโล่นะครับซึ่งผมกำลังการซื้อดาบโยรุมาแล้วนะครับตอนนี้เนาะ ผมก็เล่นมานาน คือเล่นนานแหละแต่ว่าแค่ผมไม่เข้ามาเล่นนะครับตั้งนานละ เพราะว่าผมต้องเคลียร์งานโน่นนี่นั่นการบ้านนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ติดเรียนอยู่เนาะถ้าลงคลิปช้าขออภัยด้วยนะครับก็จะสาธิตจะลงคลิปรัวแล้วกันเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ EP ที่4ผมจะมานะก็ จะเป็น EP ที่ผมนั้นไม่บอกแล้วกันนะผมจะบอกแค่เฉยว่าไอ้คลิปนอนนะครับผมจะนี้เนาะครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับก็ตอนนี้ผมก็ตีโรงงานคนเดียวนะครับชิวๆนะครับ ชิวมากเลย ไม่ใช่ทางยูรุนะครับมันตีแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมฟาร์มนั่นเองเนาะ นะครับฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ ใกล้แตกที่เรียบร้อยนะใกล้แตกละใกล้แตกนิดเดียวนะครับ ผมเบื่อเหลือเกินเนี่ย ของการตีครับตีตีตีนะครับ ขอไปด้วยนะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานนะครับเนาะ ขอไปกันด้วยนะครับ ที่ คือผมก็รัดเวลไหมนะผมก็รัดเวลเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็มีเวลาได้ลงคลิปนานนักหนานะครับเพราะว่า นั่นแหละนะครับเพราะว่ามัน คือเสาร์อาทิตย์ผมว่างไหมอ่ะผมก็ว่างอยู่นะ แต่ว่าผมต้อง นู่นนี่นั่นนะวันนั้นนะครับก็ไป ก็อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไปบ้านญาติมานะก็ ใช่บ้านปู่มานะก็ พิซซ่าพูดได้นะครับโอ้โหผลนี้นะผมไม่อยากจะได้เลยนะ ที่ผมได้อยากได้ผลพามากกว่านะ โอเคผมไม่เอ้ยโอ้ยพอเลยนะผมเหงา ชมเหงาดิง่วง เราก็ฆ่าตัวตายนะครับเราไป ทำ quest ต่อนะครับ หยิบดาบมาปุ๊บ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 ทำ quest ต่อแล้วก็นั่นแหละครับ นี่นะครับ ไม่รู้ตีแรงไม่เป็นกระต่ายนะ ตีไปตีไป ถ้าผมจะตัดช่วงไปที่ผม เวล นั่นเลยกันเนาะ เห็นไหมเลเวลเดียวก่อนไม่ต้องตัดอะ เลเวลเดียวเวลเดียว ปั๊บโอเค ไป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  ตีครับตีครับ จริงๆเนี่ยผมว่าไม่ควรลากนะแต่ว่าผมก็ลากไปแล้วนะ ใช่ผมไม่ควรลากสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันต้องตีตัวเดียวอะถ้าตีตัวเดียวมันจะดีกว่าสำหรับผมตรงนี้นะเพราะว่าถ้าเราลากไปเนี่ย มันจะนานอยู่นะกว่าจะเดินมาได้เนี่ย ใช่ครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำ คลิป All Star นะครับ จากกากเป็นโหดนะก็นั่นแหละครับก็สามารถ คลิปคอมเมนต์ได้นะครับจากกากไปโหดนะ ผมก็จะมาแทน Blox Fruits นั่นเองเนาะก็ตอนนี้ก็ Blox Fruits ไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะ ถ้ายังไงเนี่ยถ้า คอมเมนต์จาก All Star มาเยอะนะครับผมก็จะลง All Star นะครับ 2-3 คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ Blox Fruits ผัดบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะไม่จบนะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับจริงนะครับ ตอนนี้นะผมการฟาร์มนะครับฟาร์มที่ใหม่นะซึ่งผมไม่ คือมันตีโลเกียเข้านะครับผมก็เลยต้องรอนะครับต้องรอใหม่นะครับก็ ปั๊บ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 นะครับประมาณนั้นนะครับก็การ ไปเลยนะก็ชื่อฟาร์มฟาร์มไปนะครับฟาร์มไปเดี๋ยวก็ นั่นนะครับ นี่ผู้ชมผมได้เทคนิคใหม่นะเทคนิคใหม่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บนะฮะคือการตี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 จะถอยหลังนะครับแล้วก็ใช้ skill ตีตีถอยหลังนะครับให้ดูนะ ผมให้ดูปุ๊บปุ๊บนี่ประมาณนี้นะครับประมาณเมื่อกี้เลยนะก็คือตีตีตีนะครับตอนที่ขยับไปข้างหน้านะครับเราก็ขยับไปข้างหน้าเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ขยับตามไปข้างหน้ากันนะเพราะว่ามันจะฟัน ฟันไปข้างหน้านะครับตัวเราไปข้างหน้าเหมือนกันนะแต่ว่าดาบมันจะตามศัตรูด้วยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่ก็เป็นเทคนิค อย่างหนึ่งนะที่แบบโลเกียนะครับสามารถทำได้นะครับกับทุกคนนะที่แบบว่า คือทำได้ทุกคนแหละแต่ว่ามันต้องอะไรนะผมผิดคนไง เมื่อกี้เลยนะคือเมื่อที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับก็ประมาณนั้นแหละ ส่วนลงคลิปเนี่ยมันนานไหมนะครับผมมันก็นานนะครับท่านผู้ชมนะก็คือเดี๋ยวปกคลิปเนี่ยผมขี้เกียจทำนะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ทำปกคลิปแล้วกันเนาะ เอาเป็นตัวอะไรดีวะ <laughs> ไม่รู้กันนะโอเค ผมไม่ค่อยสนเรื่องปกคลิปสักเท่าไหร่นะผมสนในคลิปมากกว่านะประมาณนั้นแหละ การฟาร์มฟาร์มปึ๊บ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 นะครับ เป็นช่วงที่ผม ไงดีล่ะไม่ค่อย อยากจะมาฟาร์มเท่าไหร่นะว่าก็ต้องฟาร์มนะเพราะว่าเพื่อคนดูนะครับเพราะว่าผมต้องการ กำลังใจนะก็ว่ากำลังใจนะผมก็มีเพื่อนนะว่าเพื่อนเรามาคลิป ช้าจังหวะไม่มีเวลา เพื่อนผมก็มาดูตลอดแหละครับ ผมก็มาดูนะแต่ว่าคนดูจะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาดูผมนะเพราะว่า เป็นช่องที่ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะลงคลิปแบบว่า RV นะครับสอนเล่น RV สอนเล่นแท็กเลนประมาณนั้นนะครับก็ ถ้าอยากให้ อะไรเนี่ยเอาเล่นนะครับเพราะก็เอาเล่นผมว่าโหดไหมแต่ผมนะครับก็ผมก็ไม่ค่อยโหดขนาดนั้นนะแต่ว่า องค์การแบบว่านั่นแหละเยอะเล่นมาเยอะจนชำนาญนะก็จะโหดได้เลยนะยิงเงินเยอะอย่างเงี้ยชำนาญนะตัวโกงอ่ะ ตัวโกงพวกโกงคีล่าไอดองเงี้ยครับโกงวิบวับวิบวับอ่ะ ถ้าคุณได้ชำนาญแล้วมันจะโกงมากสำหรับผมนะมันคือจะโกงโกงอ่ะ แต่ว่ามันก็มีทางแก้หลายตัวนะแต่ผมทางแก้เอลดอก็อาร์แลนด์นะครับแล้วขาแม่งนะจบอะ จริงนะ ก็นั่นแหละนะครับ การฟาร์มนะครับก็ฟาร์มไปจุดจอดนะ นั่นแหละ ตอนนี้ก็ช่วงหน้าหนาวนะไปซื้ออย่าลืม แพ้ปวดนะครับเพราะตอนนี้มันก็เริ่ม คิวเริ่มมีนะฮะตอนนี้เนาะ ก็ อย่าลืมนะฮะ อย่าไปหวัดนะไปดูผมด้วยนะมาดูผมด้วยนะ <laughs> มาช่องเล็กๆนี่นะครับผมไม่แบบใหญ่โตในขนาดนั้นนะก็ นั่นแหละครับผมก็ไม่ค่อยโตขนาดนั้นนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะ แคสเกมนี้นะคุณจะให้ผมเล่น Blox Fruits กันต่อไหมหรือว่าจะให้ผมไปเล่น All Star ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ All Star เนี่ยก็ผมก็ทำการไอ้หลักผมก็มีนะแต่ว่าผมจะเอาไปดีกันละกันเนาะ โอเคไหมครับผู้ชม ก็ผมไม่ค่อยเล่น All Star นะครับก็ไม่ค่อยเล่นอะแทบไม่ค่อยเล่นเลยกันนะครับ All Star เนี่ยผมก็ รู้อยู่นะว่าต้องให้นี่ในต้นเกมนะครับผมก็เคยเล่นมาแหละผมก็เคยเล่นมายุคแรกๆเลยนะครับก็เหมือน Blox Fruits ยุคแรกๆผมว่ามานะครับผมก็ตอนนั้นเรียกว่า Blox Petz เลยนะ ถ้าคุณจำได้นะครับ Blox Petz นะครับนะถ้าใครจำทันเนี่ยผมว่าตอนนี้ผมว่าคุณโตแล้วนะ ประมาณ 14-15 นะผมว่านะตอนนี้นะคนนี้เล่นเคยเล่น Blox Petz นะก็คือปัจจุบันก็คือ Blox Fruits นะครับเขาเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่า เขาโดนดราม่านะครับลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ผมว่าเขาเลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับ เนาะ แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่าเล่นก็ประมาณนั้นนะนะครับผมก็ฟาร์มจนอีกเกาะอะไรเงี้ยจนเวล30อะ แล้วผมไม่ออกไปไหนเลยไหมผมไม่ได้ออกไปไหนเลยฟาร์มตรงนั้นเรื่อยๆจนเวล500อะตรงนั้นอะ ฟาร์มอย่างยาก เราก็นะโอ้ดูยูทูบอ๋อ แล้วก็ฟาร์มไปงั้นแหละครับเวล500นะครับแล้วดีหลักเอาไง ตอนนี้ก็ดีหลักผมก็เวลตันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนาะ วันนั้นนะครับซึ่งผมก็ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่มีหยุดหย่อนนะครับฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์ม เราจะตัดไปช่วงนั้นเลยกันนะครับเนาะออกมาแป๊บเดียว
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมกลับมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนาะ ก็การฟาร์มนะครับฟาร์มไปฟาร์มมานะครับตอนนี้ก็ นั่นนะครับตอนนี้ผมจะไปที่เกาะซอมบี้นะครับไปกันเลย let's go โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ผมไปเกาะซอมบี้แล้วกันนะครับไปละ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ใกล้ถึงเกาะซอมบี้แล้วนะครับตอนนี้ โอ้เย่เราจะมาสุ่ม EP คูณ2ในนะของการ เจอบั๊กอีกแล้ว ไอ้บั๊กผลเสียงว่าจะอะไรจะแก้สักทีนะ สำหรับมือถือนะ โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวตัดไปช่วงนี้ผมมาเสือไปละ โอเคนะท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ผมมาถึงที่ฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับ คือผมก็ นั่นแหละผมอยากตัดคลิปให้มันช้าให้มันเร็วๆนะครับเพราะว่า ผู้ชมมันจะได้ดูว่า นั้นแบบเร็วๆนะครับคลิปไปเร็วๆไม่ใช่แบบเยอะมากนะเพราะว่าคลิปนึงเนี่ยมันชั่วโมงนะผมตัดไปประมาณ26ไม่ก็17 8นาทีนะครับก็นั่นแหละ ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าถ้าการลงคลิปเนี่ยมันต้องใช้แบบว่า ไงดีล่ะ ความอดทนนะครับนะก็ประมาณนั้นนะครับความอดทนนะครับ คือ ลงคลิปแต่ละคลิปเนี่ยผมต้องอดทนมากเลยนะเพราะ เราเนี่ย จะต้องอดทนให้ต้องให้มากๆแล้วถ้าเราไม่อดทนเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำคลิปได้นะครับเพราะว่าการแต่ละคลิปเนี่ยมันทำให้ผมทำให้คนพวกคุณเนี่ยแบบเบื่อแล้วเอ้ยเบื่อแล้วว่ะฉันไม่อยากทำมีคนดูเลยว่ะเฮ้ยคนเขามีได้ไงอ่ะ เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะซึ่งผมเนี่ยอยากมีคนดูไหมก็อยากมีนะก็ไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ผมเนี่ย ไงดีล่ะ ทำคลิปไปเฉยๆนะครับทำคลิปเรื่อยๆไม่ได้เอาจริงเอาจังขนาดนั้นเนาะ คือ ถามว่าทำคลิป จริงจังได้ไหม ก็ทำได้นะแต่ว่าง่ายๆครับอารมณ์ขี้เกียจ <chuckles> ท่านผู้ชมก็รู้นะว่าถ้าเราไปทำมาทำไปเยอะๆเนี่ยถ้าเราเล่นเกมมาเล่นเกมมาเนี่ย แบบ ติดเกมงอมแงมเนี่ยเรามันสามารถทำให้เราเบื่อได้นะครับก็ เมื่อกี้สมัยก่อนก็คือ Terraria นะครับ Terraria ของผมเนี่ยคือผมแบบว่าติดแบบมึนๆแบบเลยนะครับ คือตอนนั้นผมก็ติดกับเพื่อนแหละคือตอนอัปเดตมาภาคใหม่ไงผมก็เลยเล่นกับ Terraria นะครับเล่น Terraria รัวๆเลยนะ เพราะการจบเกมประมาณ ไงดีล่ะ คือจบเกมเริ่มใหม่เริ่มมาประมาณ20รอบนะ ใช่ติดขนาดนั้นเลยนะ แล้วผมก็เบื่อไปแล้วนะซึ่งตอนนี้ผมก็มันก็เริ่มเบื่อขนาดนั้นนะครับก็นั่นแหละ ผมจะเบื่อขนาดนั้นนะครับเราก็กลับไปฟาร์มต่อแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแต่เพื่อนนะไปฟาร์มต่อกันนะครับ Let's go ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไป นะครับ ซึ่งทำไมเขาไม่มีใครอยู่นะครับก็เซิร์ฟวีนั่นแหละครับเซิร์ฟวีเพื่อนผมเนาะ ก็ตังค์ผมหมดแล้วอะครับ โอเคนะฮะท่านผู้ชม อ๋อ โอเคนะครับตอนนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับไปแล้วครับ Let's go.